ដៅខ្លាំង
โอ้นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับก็เป็นบรรยากาศตลาดโต้รุ่งนะฮะโอรุนไซนะครับผมพามาดูนะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับผมที่ขายดีมากๆนะครับที่นี่นะครับ มีเมนูหลายอย่างนะครับ กระทะนี้เขาทำเป็น ผัดหมี่นะครับ บอกเลยนะครับว่าลีลานี่คือไม่แพ้ใครนะฮะ ร้านนี้เขาจะผัดกัน2คนนะครับทุกคน นี่ครับบอกเลยครับว่าเขามี2คนนะครับ ลูกค้ามาเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ เมนูนี้เป็น ผัดหมี่นะครับ หมี่เหลืองนะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ เขาทำอะไรนะฮะ โอ้ เป็นข้าวผัดนะครับ นี่นะครับวัยรุ่นกระทะไฟลุกของแท้ของจริงนะครับ
พิกัดนะครับตลาดโอรุไซนะครับพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ เป็นร้านที่อร่อย ร้านนะครับ เป็นงานนะครับพี่น้องที่อยู่พนมเปญนะครับใครเคยมากินร้านนี้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
นี่นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ นี่ผัดผักนะครับ แก๊สวันละ2ถังไม่พอนะครับบอกเลยนะครับว่าสุดยอดมาก
อยากถามเหมือนกันนะว่าใช้แก๊สมากี่ถัง
แต่ว่าวันหนึ่งมีนะฮะรวมๆแล้วน่าจะ2ถัง นี่ ครับเรียบร้อยผัดไวมากนะครับทุกคนดูครับ นี่เขาผัดเตรียมไว้นะครับ
มาอีกแล้วอันนี้ไข่ไข่ดาว ไข่ดาว 1 million เอาเล็ต 1 million เอาคนนี้เลย
ไวมากครับ นี่ทุกกระทะเขาจะล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้นะครับเขาทำอะไร เมนูไข่นะครับ อันนี้เป็นส่วนผสมนะครับ ผัดรอไว้เลยนะครับ
เอาไปจ่าย เนี่ยเจ้า
สุดยอดมากครับฝีมือโอ้โห นี่ครับ อ๋อนี่เขานำผักที่เขาผัดไว้แล้วนะครับลง
คือต่อ
ក្តៅខ្លាំង
โอ้นี่ครับ
ក្តៅធំក្តៅខ្លាំងអូខេបីយកប្រអប់អីម៉ាក់បីសិន
นี่ครับโอ้เขาก็จะมาตักขายตรงนี้นะครับ เป็นข้าวผัดนะครับนี่ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นหมูหวานนะครับที่เขาผัดเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่
ព្រាយកស្លាប់ព្រាចេញស្លាប់
เอาไปจ่าย นี่ก็คือลูกค้าเอากลับบ้านนะครับ
นี่ก็เป็นป้ายหน้าร้านนะครับทุกคนนะฮะบรรยากาศที่ตลาดโต้รุ่งโอ รุนไซนะครับผมที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับผมเขาขายทุกวันนะครับเวลา 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับผมนะนี่ครับบรรยากาศนะครับผมที่ กรุงพนมเปญนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม